นะฮะ
นะฮะนะฮะนะฮะ
ท่านผู้ชมรอแล้วฮะ
คุณไตรภพครับคุณไตรภพ
เดี๋ยว
ท่านชายท่านชายครับท่านชายปวรุษครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้ดีกว่าครับ
ทางนี้
เดี๋ยวฮะ
โอ้โหส่งเล่นเปียโน
เล่นเปียโนอะไรไปแต่หัว
สำหรับการเรียนเปียโนเนี่ย
ครับ
ถ้าเล่นไม่เป็นหัวจะไม่สั่นคลอนอย่างผม การเล่นเปียโนที่ถูกต้องเนี่ยถ้าศึกษาเรื่องการเล่นเป็นแล้วให้มาศึกษาเรื่องการขยับหัวจากผม จะได้ดีมาก
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงแปลกเฮซ่าไม่น่าเชื่อนะครับกับรายการ Today Show นะครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมีเด็กคนหนึ่งซึ่งถือได้ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะและมีความสามารถมากๆในด้านเปียโน
ครับ
เด็กคนนี้ชื่อว่าน้องบิงโก น้องบิงโกนี่แกเคยเล่นบิงโกแล้วแกชนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ชื่อเล่นเขาเฉย
แกชื่อเล่นบิงโกเฉยๆ
ครับ
ครับ
แต่แกเล่นเปียโนได้แบบเด็ดขาดจริงๆเด็ดขาดขนาดไหนท่านผู้ชมเอาคิดแล้วกันว่าเด็กอายุแค่9 ขวบ
9 ขวบ
ครับ
ทีนี้เราเลยอยากรู้จักก่อนสิว่าน้องบิงโกเป็นใครและทำไมเก่งขนาดนี้ชมครับ
เชิญครับ
เด็กชายวีทิวัฒน์สิริวัฒนากร น้องบิงโกวัย 9 ขวบ แชมป์เหรียญทอง 6 รางวัล 5 ประเทศ เป็นนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โครงการ English Immersion Program รุ่น 172 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 บิงโกเริ่มศึกษาเปียโนตั้งแต่อายุ 4 ขวบ ใช้เวลาหลังเลิกเรียนซ้อมเปียโนทุกวัน การฝึกซ้อมเปียโนอย่างสม่ำเสมอ เสริมสร้างสมาธิ ทักษะทำให้ระดับการเรียนของบิงโก มีผลการเรียนที่จัดอยู่ในระดับต้นๆของโรงเรียน ได้รับรางวัลเรียนดีอันดับที่ 1 รางวัล Student of the Month ทุกปี เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการแข่งขันทางวิชาการ รางวัลเหรียญทองระดับโลกที่บิงโกได้มีดังต่อไปนี้ The 16 Osaka International Music Competition Grand Prize Virtuoso International Music Competition The 6 ASEAN International Chopin Piano Competition โครงการประกวดเซตเยาวชนดนตรีแห่งประเทศไทยครั้งที่ 18 The American Association for Development of the Gifted and Talented American Prodigy International Piano and Strings Competition 2016 นี่แหละน้องบิงโก เด็กไทยหัวใจมุ่งมั่นสู่นักเปียโนระดับโลก
โอ้โห บิงโก บิงโกเก่งมากๆเลยลูก ท่านผู้ชมครับนี่คือน้องบิงโกนะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือเด็กชายวีทิวัฒน์
ครับ
นะฮะนามสกุลก็คือสิริวัฒนากร ปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
9 ขวบครับ
9 ขวบเล่นเปียโนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
4 ขวบอะครับ
4 ขวบไม่มีอะไรจะทำหรือไงครับ4 ขวบไปเล่นเปียโนได้ไงนะฮะไม่ถูกต้องนะฮะควรจะไปเล่น
ไม่
ถูกต้องเหรอ
เขาเล่นได้ตั้งแต่3 ขวบ
คุณแม่เขา
จริง
จริงครับ
ไปปลูกฝังเลยครับก็แบบว่าท้ายสุดก็ส่งไปเรียนเรียนไปเรียนมาอ๋อเขาชอบด้วยตัวเขาเอง
เมื่อเด็กที่เรียนดนตรีเก่งอย่างนี้ท่านผู้ชมต้องให้อภัยนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นในการเรียนภาคปกติจริงๆ
ก็แน่นอนอาจจะ
ก็จะต้องเฮงซวยห่วยแตกเพราะว่าวันๆเอาแต่
อ่า
ต้องไป
สนใจ
เล่นดนตรีอย่าง
เปียโน
ดนตรีอย่างเดียว
เดียว
นั่น
เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
กรุงเทพคริสเตียนครับ
กรุงเทพคริสเตียนเรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ป.4 ครับ
ป .4 เกรดได้เท่าไหร่
เกรด 4ทุกวิชาเลยอะครับ
โอ้โห
บ้าไปแล้วอัจฉริยะ
บ้าไปแล้ว บิงโก ตรวจประสาทครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เช็คประสาทบ้างหรือเปล่า นี่คือความเก่งเห็นไหมว่ามันไปควบคู่ได้ขอให้มันมีความรักเท่านั้นเองเรียนหนังสือเป็นหน้าที่ถูกไหมลูก
ถูกครับ
แต่ว่าการเล่นเปียโนเป็นความชอบส่วนตัวของเราถูกไหมลูก
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นหน้าที่เราต้องทำให้ดีหรือเปล่า
ดี
ต้องทำให้ดีเขาบอกเรียนหนังสือเขาต้องเอาก่อนต้องเรียนให้ดีก่อน ส่วนความชอบส่วนตัวอาศัยเวลาว่างจากการเรียนหนังสือ
ครับ
ไปฝึกฝนเอา
ครับ
เมื่อกี้เล่นเพลงให้เราฟังเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงแบบชนิดที่เรียกว่าโอ้โหฟังแล้วตกใจมาก
คลาสสิก คลาสสิกสูง
ว่าถามจริงๆหนูไม่ต้องอายหรอกนะครับเมื่อกี้ที่หนูแกล้งเอานิ้วลงแล้วเปิดเทปใช่ไหม
ไม่ใช่
เล่นจริง
ใช่ป่ะ
เรานั่งเฝ้ากันเลยนะ
เล่นจริงได้เหรอ
เล่นจริงเล่นจริง
เล่นจริงได้ไหนลองนั่งที่ลองเล่นอะไรให้เราฟังกันหน่อยเด้อะไรสักหน่อยเด้
เปียโนอย่างนี้ พี่อ๊อขอเพลงนี้ได้ไหม
พี่อ๋อเด้พี่อ๋อ
พี่อ๊อชอบเพลง ไม่น่าจะเล่นได้แคนนอน
แคนนอน
งานแต่งงานเลย
งานแต่งงานทุกงาน
ผู้ใหญ่เล่นอย่างเดียว
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ก็ได้พบกันเมื่อ2 ปีที่แล้ว
รักกันมา
เดี๋ยวเราไปดู
เป็นเวลา 2 ปีแล้ว
ขั้นแรก ที่เขาได้เจอกัน
เจ้าบ่าวจบการศึกษาจาก
นี่ช่วงนี้ออกไปปั๊บนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวติดต่อกันเยอะเลย
โอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก
งี้ดีกว่าดีอย่างนี้หน่อยอย่างนี้ดีกว่า
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยปรบมือให้เขาก่อน
โอ้
ขอให้เขาเล่น
ใจร้อนใจร้อน
ไหน
ยังไงจะเอา
บิงโกเพลงนี้ได้ไหม
เพลงของไทยเหรอ
เพลงของพี่แจ๊สเอาอย่างนี้ดีกว่า
พี่แจ๊ส
คนละขั้วเลยคนละขั้ว
เพลงนั้นเพลงอะไรก็ไม่รู้
เมื่อกี้
แต่แดงแต่แดง
ลองดูได้ไหม
ได้เหรอ
ฝืนหน่อยฝืนหน่อยฝืนหน่อย
อ๋อ
นี่ทำให้เพลงเขาดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
โทษนะเขาเพิ่งมาทำที่นี่เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เลย
คือเขาเข้าใจโน้ตไงใช่ไหมฮะโน้ตนี่สำคัญถูกต้องไหม
สำคัญ
ครับแต่เนี้ย เพลงที่ชอบที่สุดเวลาคนถามนักเปียโนก็ต้องถามอย่างนี้ถูกป่ะว่าจริงๆแล้วหนูชอบเพลงไหนที่สุด
ใช่เพลงที่ตัวเองชอบที่สุดแล้วรู้สึกว่าจับเปียโนทุกครั้งก็อยากจะเล่น
อยากจะเล่นชอบมากเพลงนี้ชอบเพลงอะไรเพลงอะไรครับชื่อเพลงอะไร
ก็หลายเพลงอยู่
เอาสักเพลงหนึ่ง ชื่อเพลง
อย่างเช่นถ้าเพลงคลาสสิกก็จะบริหารนิ้วครับแต่ถ้าเป็นพวกแคนนอนพวกนี้ก็จะเหมือนกับเวลาเราโมโหอะไรเราก็จะ เล่นแล้วก็เหมือนกับเราจะผ่อนคลาย
อ๋อ เอาเพลงอะไรเอาเพลงหนึ่งที่ชอบที่สุด
เพลงที่ตอนนี้ใหม่ล่าสุดแล้วก็ผมชอบที่สุดก็คือเพลงเซนทาร่าปีซอง
นั่นไงพี่ว่าแล้ว
เห็นไหมเห็นหรือเปล่าเซนทาร่าบีซองเซนทาร่าบีซอง
ฟังน้องชัดๆน้องชื่อเพลงอะไรนะ
ทาเลนทันล่าค่ะ
บีซอง
บีซองก้า
บีซองก้า
งั้นคุณฟังดีๆต่อไปนี้ขอเชิญฟังเพลงทะเลนทะลาเบซองกา จากได้แล้วจากน้องบิงโก
ครับฟัง
ขอเสียงปรบมือให้ หน่อยครับน้องบิงโกครับ
โอ้สุดยอดอ่ะยืนขึ้นลง
สุดยอดมาก
บิงโกยอด
บิงโก เป็นไงล่ะฮะสุดยอดไหม
ธรรมดามาก
เฮ้ย ระดับนี้ธรรมดาได้ไง
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ยังไง
เมื่อกี้คุณยังบอกสุดยอดอยู่เลย
คุณยังกรี๊ดกรี๊ดอยู่เลย
หนูก็พูดตาม
คุณมีเด็กของคุณที่มันยิ่งกว่านี้
ตามเนื้อผ้าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าคนที่มาในวันนี้เนี่ยจะเป็นเด็กต่างชาติอันนี้คือเด็กไทย แต่อันนี้เนี่ยมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่าเขาเป็นคน เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิพามาด้วย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก่อนครับมูลนิธิเดี๋ยวก่อนทำไมต้องเป็นเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิอะฮะมันยังไงอะ
อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกคือเขาไม่เด็กกำพร้าครับ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนเขากำพร้ายังไงอะครับอธิบายเขากำพร้า
เขา กำพร้าไปทำมาหากินครับ
เมตตาโอ้ย
กำพร้าพ่อกำพร้า
อ๋อกำพร้า นี่เดี๋ยวเขาเด็กนี่เด็กเหรอ
อ๋อนี่ไม่ใช่
คุณเป็นใครครับเข้ามาใกล้ๆได้ครับ
เป็น เจ้าของมูลนิธิฮะ
อ๋อ
ผมมาเป็นตัวแทนจากประเทศไทยจับมือกับประเทศจีนครับผมแล้วตอนนี้เราได้ทำโครงการโครงการหนึ่งฮะชื่อโครงการว่าเปลี่ยนมุ้งลวดให้หมอนวดใหม่ เป็นหมอนวดแผนโบราณไทยนะที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วโดนแบบว่านายหน้าหลอกไป
ยุงกัด
ครับผม
ยุงกัดเปลี่ยนมุ้งลวดให้หมอนวดใหม่
ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งแล้วก็อีกโครงการนี้ก็เป็นโครงการเกี่ยวกับเด็กน้อยผู้ยากไร้แล้วก็ มีเกี่ยวกับครอบครัวยากไร้ด้วยเดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่ทิ้งเลขบัญชีให้ใครสนใจที่อยากจะช่วยครอบครัวยากไร้เนี่ยก็โอนเงินมาได้เลยนะฮะ โอนเงินมาได้เลยฮะเริ่มจากครอบครัวผมเป็นครอบครัวแรก
ออกมาทางนี้ท่าจะไม่ค่อยดีแล้วนะฮะเชิญเลยได้ไหมฮะ
ครับผมได้ฮะพบกับน้อง หยางโชฉี่มุมเฉียงครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวก่อนนะครับพูดไทยได้หรือเปล่าช่วย
เขา
ต้องแปลกันใช่ไหมครับ
เขาพูดไทยได้ไหมฮะ
เข้ามาใกล้ๆกัน
พูดไทย
ไม่ได้ งั้นคุณช่วยถามเขาหน่อยได้ไหมครับว่าการมาเมืองไทยของเขาครั้งนี้เขาดีใจไหม
就是啊，马哥给我写，买呀就做啊咋刚有啊样，对啊就做啊，买这种啊这样，你要我给我
ทำไมมันนานมาก
ฮะวันนี้ตัวชีวาชีวาชีชีวาเท้า
做ชีวา
来ไปแมงเราจะไปเต้งอ่ะ
ก็ว่าเชียว
มันติ้งว่ามันเต้งละชีวาชีเหล่าเย็น
ชีวาชีวา来
ว่าเต้งวอวอวอ
ว่าที่
วอนี่ชีวาเข้า
就我就中文就
ไปจริงแม่งอ่ะ
เดี๋ยวก่อนคือถามแค่ว่า
ท่านผู้ครับ ด้วยความเคารพนะครับถ้าคุณท่าน มึงจะคุยกันสนุกขนาดนี้ ไปคุยกันเองข้างนอกครับผมเชิญฮะ
ไปข้างนอกเลยครับ ผมไม่ใช่งั้นผมหมายความว่าเขามีความสุขมาก
ไม่
คู่นี้มันมั่วละ
คุณมีความสามารถพิเศษอะไรเนี่ย
มีก็โชว์มาเลยดีกว่า
ผมอายเขานะคุณ
เด็กคนนี้ครับเป็นเด็กหูทิพย์เด็กคนนี้ครับเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ในตลาดกวางโจวเขาสามารถได้ยินเสียงอีกตลาดหนึ่งที่อยู่ไกลกันระยะประมาณ10 กว่ากิโลเมตรเขาสามารถได้ยินผมมีบทพิสูจน์ครับขอเชิญอุปกรณ์หน่อยฮะ
ไม่เกี่ยวกับเสียงเลยนะนี่ก็
อ๋อเสียง การเล่นเปียโนเนี่ยหูมีความสำคัญไหมครับ
วางนี้นะครับวางนี้
ต้องใช้หูฟังเพลงไหมลูกต้องใช้ไหม
ข้างล่างอะไรข้างล่าง ข้างล่างอะไร
จริงๆสำคัญไหมลูกสำคัญไหมว่าเราต้องฟังโน้ตถูกต้องฟังอะไรถูกไหม
ก็สำคัญอยู่อะค่ะ
สำคัญ หูนี่สำคัญเขาบอกแล้ว
ครับผมขอเชิญข้างหน้าหน่อยฮะ
ครับ
เอางี้ดีกว่าผมให้คุณไตรภพเนี่ยร่วมสนุกกันหน่อย
ได้ครับ
อุปกรณ์ตรงนี้นะฮะอันนี้ คือผ้านะฮะ อันนี้คือผ้าคลุม
ครับ
อันนี้ผมจะเอาอันนี้นะฮะ ครอบไปที่เด็กคนนี้
เอาเด็กมายืนตรงกลางได้ไหมครับเอาเด็กมายืน
ฮะตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ
ครับแล้วไงฮะ
โทษนะฮะ
ครับ
พร้อมกับมีดเล่มนี้
ครับ
ถือไว้ครับ
อ๋อเด็กจะถือมีดแล้วไงครับ
ครับผม จะให้คุณไตรภพนะฮะถือแตงไว้ฮะ
แล้วไงฮะเดี๋ยวก่อนแล้วไงพูดต่อไปเลยพูดต่อไปเลยพูดต่อไปเลย
คุณไตรภพถือแตงไว้
แล้วไงแล้วไงพูดไปเลย
หลังจากนั้นครับผมจะบีบแตรอันนี้ ถ้าผมบีบ หนึ่งครั้งมีดจะมาจ่อที่ปากแตร
อ๋อ
ถ้าผม บีบสองครั้งมีดจะฟันไปที่แตงครับ
แล้วให้ใครเป็นคนถือแตง
คุณไตรภพ ลิมปพัทธ์ครับ
เจ้าของรายการ
อย่างนี้ป่ะครับ
ครับผม
อย่างนี้ป่ะครับ
ครับผม
โอ้ยโอ้ โอ้เส้นเป็นอะไรก็ไม่รู้อ๋อ
ส่วนสูง
เส้นไม่เส้นเป็นอะไรหรือเปล่า เอาให้เส้นเจ็บมือ
จาน
เจ็บมือ
นี่
โอ้โห เดี๋ยวผมเอง
ครับผม
ผมเองไม่เป็นไร
ครับผม เด็กคนนี้หูดีมากครับถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มเลยครับ ดูหูนะครับหูไม่น่าเชื่อหูทิพย์
คนละทิศคนละทาง
คุณครับ บอกเด็กมานะทางนี้ครับแต่อยู่ทางนี้ครับ
ในสตูเสียงอาจจะก้องครับ
อ๋อ
เขาจะโทรที่กว้าง
ครับ
ลองบีบอีกทีครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หันมาแล้ว
มาแล้ว โอ้
เฮ้ย
โอ้โห นี่แสดงว่าเขามีหูเป็นเลิศจริงๆสุดยอดท่านผู้ชมครับอันนี้ผมต้องขอบอกขออนุญาตนี้นะครับผมเอาผ้าออกเลยนะครับเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าอันนี้มันไม่เห็นจริงๆยังไงก็ไม่เห็นนะครับไม่มีทางเห็นเลยนะครับ
ฮะลองมีด
ไม่ต้องหรอกครับ
เฮ้ยทำไมอาเก่งจัง
คุณลองใส่ดูเลย
ยังไงก็เห็นไม่ต้องหรอกนี่ยังเห็นเลยนี่ไง
ไม่
ขนาดสองชั้นยังเห็นลายๆ
โอ้ ผ้าสองด้าน
เดี๋ยว มานี่เลยครับมานี่เลยครับมายืนนี่กันครับคุณขออนุญาตนี่ท่านเป็นประธานมูลนิธิ
เจ้าของมูลนิธิด้วยใช่ไหมครับผม
อันนี้มูลนิธินี่จะเอาไปช่วยอะไรนะครับ
อ๋อคือไปช่วยเด็กยากไร้เอางี้แล้วกันครับ
ไม่ใช่ครับตอนแรกจะไปช่วยใครนะครับ
จะไปช่วยเปลี่ยนมุ้งลวดให้หมอนวดใหม่ครับ
อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับสามคนนี้นะครับคุณเอาไปส่งตำรวจ
ได้ครับ
เอาไปเข้าคุกได้เลย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบิงโกนะครับ
คุณมะละกอยังคงอยู่ที่เมืองมะละกาเฮ้ยไม่ใช่คุณณวัฒน์ยังคงอยู่ที่เมืองมะละกาพาชมความงามของเมืองจากทางน้ำและมีของกินมาฝากในรายการด้วยกินกันเละเทะ
Today Show.